คลิปในวันนี้นะครับพี่นนท์ดีซีโร่จะมาเล่น Minecraft Murder ในโหมดซอมบี้กับเพื่อนๆนะครับก็คือมันจะมีผู้ติดเชื้อ1คนแล้วก็แพร่เชื้อไปเรื่อยๆเหมือนติดโควิดนะทุกคนและคนที่รอดชีวิตเป็นคนสุดท้ายหรือว่าฆ่าผู้ติดเชื้อนะก็จะชนะไปเลยก็จะไปดูคลิปนี้นะครับกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆเลยนะกดไลค์ถึงสัก 1,000 ไลค์นะแล้วก็กดติดตามกดดิ่งให้ถึง 400,000 sub และไปดูคลิปกันเลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft อะไรนะ
ได้ยินนะ ไม่ได้ยินอ่ะ
อะไรนะ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft map ผีกันนะโย่
เฮ้ย
วิ
เฮ้ย
อย่าตลกนะทุกคนคือมันน่ากลัวมากๆเลย
ไม่แล้ว แบบผี แบบผีเหรอ
อย่าเพิ่งตลกดีเลย
เฮ้ย
แบบผีเหรอ
มันเป็น map ผีมันน่ากลัวมาก
มันน่ากลัวมันน่ากลัว
เออน่ากลัว
ไม่
เย้วันนี้เราเล่น Minecraft Murder กันนะครับทุกคนเย้
ทำไมทางขวามันขึ้นว่าไฮ พิกเซลอ่ะ
อ้าว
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 เปลี่ยนอารมณ์เร็วจัง
อะไรอะไรของพี่วะ
เออ
โอ้
ไม่ทัน
วันนี้นะครับทุกคนเราจะเล่น Minecraft Murder แต่ว่าเรามันจะเป็นแบบว่ามันจะมีคนนึงครับเป็นซอมบี้นะเป็นซอมบี้ใช่ปะแล้วก็ไปแพร่เชื้อคนอื่นแพร่เชื้อคนอื่นไปเรื่อยใครรอดคนสุดท้ายชนะนั่นแหละครับผมมันจะแบบแพร่ลามไปเรื่อยนะครับผมโอเค
ว้า โอ้โห จริงฮะไอเลนปกตินี่ก็แพร่เชื้อพอแล้วนะ
ก็เลิกคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้
เชียร์น่ารังเกียจ
กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคนเห็นปุ่มกดไลค์ที่
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่อยากทำแล้วขี้เกียจตัดไอ้เหี้ย
ทุกคนเห็นปุ่ มกดไลค์ที่เลนไหมครับนี่มันจะมีปุ่มกดไลค์ที่หัวเลนนะครับทุกคนจิ้มเข้าไปครับนี่
ไม่แล้วพี่จะหมุนทำไมว่ามันตัดยากรู้ไหม
โอเค
เออ
โอเคทุกคนฝากกดไลค์กันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเดลคือคนไหนครับเนี่ย
นี่
คนนี้ครับแล้วก็บีกินนะครับบีกินคือคนไหนครับเนี่ยคนนี้นะครับ
เนี่ย
ฟ้า
นี่ทุกคนเห็นปุ่มกดไลค์ที่บีกินป้านั่นแหละครับผม
เนี่ยหัวฟ้า ไอ้ไฟ
ต่อไปนะ
ไม่เอาไม่ทำแล้ว
อยู่ที่คิวโซฮานะผมนี่คือคิวโซฮานะมีปุ่ม subscribe อยู่ครับผมนั่นแหละครับตรงนี้นะ
ลำบากนะรู้ไหม
แล้วก็มีเรดเอ็กเซอร์นะครับเรดอยู่ไหนนี่คือเรดนะครับนี่คือเรดนะครับเห็นปุ่มกดไลค์ป่ะนี่ครับผมจิ้มเข้าไปครับ
นี่ ไม่เอาไม่ทำแล้วขี้เกียจเลย
ต่อไปก็อยู่กับเดย์อยู่ไหนวะนี่ครับเดย์ใครมีปุ่มไม่มี
นี่
นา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 
ปุ่มนะไม่มีปุ่มนะครับต่อไปก็นานาอยู่ไหนอะโอเคครับนานาครับผมนี่
นานา
ไหน
คือนานานะแล้วต่อไปก็ครบแล้วเนาะโอเคครับแล้วก็ผมเองไปทุกคนเริ่มกันเลยครับทุกคนเริ่มครับตาที่แรกนะครับทุกคน
เฮ้ยหาที่แรก
ไม่เป็นไรตาที่แรกเฉยไม่เอา
นี่ครับคือหนึ่งในพวกเรา7คนเนี่ยมีคนเป็นซอมบี้เว้ยมันกำลังเนียนอยู่
ตาที่มาเดียว ทำไมเขาถึงไป
ใช
ผม่ว่าเลฟอะเอ้ยแป๊บนึงคิวมานี่ดิได้กลิ่นเหม็นๆคิวเป็น
ซอมบี้อะพี่เขาโดนอะไรมา
อ้าว
ไม่ไอยูมันขี้แตกไอยูมันขี้แตก
เป็นไหมเนี่ยมึงเป็นไหมเนี่ย
กูจะเป็นสองรอบได้ไง
เฮ้ย
ตามนั้นอะ
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยไม่ใช่พวกเราเว้ยไม่ใช่พวกเราเฮ้ยอยู่พวกเรา
ต่อหน้าต่อตาเล ย
คิวอยู่ไหนคิว
ไม่รู้ไม่พูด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 
ต่อหน้าต่อตาเลยเดว
ไม่เอาไม่
คิวใครเป็น
พูดได้ก่อนไม่ตายไม่ตายเดย์ไม่ตายเดย์ไม่ตาย
มันมีคนเอาเป็นอัลฟาเว้ย
ไอ้เรียกคนทางเรียกคนทางเรียกฝั่งอะไรฝั่งนั้นคิว
เออเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นแน่เลยมันหลบกระสุนแน่เดี๋ยวหลบกระสุน
ใช่ใช่ใช่
เอาก็ยิง
ก็บอกอยู่
ขนาดนั้นใครจะไม่หลบอ่ะ
เอ้าเอาโอ
ไม่คนมายิงกันไม่ได้เว้ย
้
อันนี้พี่อันนี้ผมขอถามอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไร
ว่า
ถ้าเกิดสมมติผมเห็นแบบมีคนแบบแพร่มีอัลฟาแพร่เชื้อจากหน้าต่อตาผมอะแต่ผมไม่ได้โดนอะผมสามารถบอกคนอื่นได้ไหม
บอกมาเลยบอกมาเลย
ถ้าเราไม่ตายก็พูดได้ก็พูดไปแล้วดิไม่ก็พูดไปแล้วดูว่าเดียว
บอกมาเลยว่า เดวเป็นไง
ใช่แล้วผมก็ตายโดนฆ่า
เออ
ไหน
ปิดปาก
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปข้างล่าง
เฮ้ย
โอ้ย
มองขวาไว้เอ้ยอยู่ฝั่งเฮ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย ถึงเวลาแพร่เชื้อแล้วครับทุกคน
ทำไมเจออัลฟาบ่อยจังอ่ะ
อ้าว
เอ้าเจอกันไม่ปุย
ไหนเหลือใครอีก
มึงก็ตาย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอเลสมันอยู่ไหนอะเลสอยู่ไหน
กระสุนไม่โดน กระสุนยิงไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
โอ้โห
แต ก
สองทาง
ได้ขนาดได้ขนาด
เหลือเลเอ็กเซอร์ครับตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตเป็นหนึ่งคน
ยังไม่ได้แพร่เชื้อใส่ใครเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเอามัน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 
ไหนอยู่ไหน
ตาย
ตาม
ปั๊ม
วันนี้มาตาของเจ้าเลส
โอ้
สุดย
<laughs>
อด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมา
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ด้วยกัน7 คนไหมมาอยู่ด้วย
ได้ว่ะ
ไม่
กันมา
อยู่ด้วยกันเหรอ
เอา ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่มันก็หวานมันก็หวานหูดิ
คน
คิวมานี่ดิคิวมานี่ดิ
คนเป็นปุ๊บ อีกอะดมอะไรอีก
ขอดมก่อน
ผมไม่อยู่กับพี่เดียวแล้วพี่เดียวไม่น่าไว้ใจละ
กลิ่นหอมแปลว่าไม่ใช่คิวครับไม่ใช่คิว
อะไรอ่ะ มันจะเป็นทุกตาได้ไง
โอเค
อันนี้คือกลัวกลัวคุณเดลมากเลยอะ
เฮ้ย
โอ้ยแล้วคนมา
ไม่ เดี๋ยวมันเป็นอะไรตามตาหรือว่าโคตรบ้าเลย
สองดิ
ไม่ใช่คิวนะทุกคนไม่ใช่คิว
เอาไม่ก็ลอก
เอาเฮียทำไมไม่
เรียบร้อย
อะไรใครเป็นอ่ะอุ้ย
ตายอ่ะ
เออพี่นนท์หรือเปล่า
<laughs> โอเคโอเคไม่บอกแล้วกันว่าใครเป็นโอเค
ไม่
เอาลงน้ำไม่ได้เหรอ
ปกติไวอะ
ไปเป็นวะน่ากลัว
ลงน้ำไม่ได้เหรอ ลงน้ำไม่
<laughs>
ได้ตาย
โอ้ my god
ใครเป็นวะน่ากลัวบีกีนอยู่ไหน
เป็นว่าไม่รู้เลย
เฮ้ยผมเจอคน
เฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ
ไอ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่
ปาดขวาผู้หวังผลเฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ไหนเอ่ย
ปาดขวาผู้หวังผล
ทั้งแบบนี้เหลือพี่นนท์กับน้องอันเนี้ย
เรียบร้อย
อ้าวตายได้ไงวะเนี่ย
เหลือบิกินเหลือบิกินเหลือบิ
โดนคิวโซฮาว
อ่า
กิน
โอ้
เดี๋ยวคุณไปกิน
อยู่ตรงท่าเรือทุกคน
ไปไปไป
รอนี่เหรอรอใคร
รอแม่นาคเก็บไปละ
เฮียเอ้ยแม่ง
เอาจบแล้วทุกคนจบยังอ่ะ
แล้ว
เย้จบแล้ว
จบแล้วชีวิตเราจบแล้ว
ใครเป็นคนชนะครับใครชนะซอมบี้โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับตา
ยอด
ตาที่สาม
ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ3เลยนะครับตาที่3เลยนะครับทุกคน
ไม่ใช่ตา อ้าว
เป็นเลสเป็น
เลสเป็นเลสเป็น
เลสเป็นเลสเป็นเลสเป็น
เรียบร้อยเลสเป็นละ
เป็น
คนมีอะไรจะอวดอ่ะ
ไม่ใช่พี่
คิว
อวดมีดเหรออวดมีดเหรอ
ว่าด่าฮะ
อย่าเพิ่งดมดิดมขอดมหน่อย
โดมปุ๊บตาย
เกลิ่นตัวหอมหอม
ทุกคนมีอะไรจะอวดหันหลังมาหันหลังมา
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เต็มหน้าเต็มตา
มันเนี่ย
ห่อไหมล่ะ
เต็มตาเลยดมยังไงล่ะ
เห็นแล้วขอดม ขอดม
แล้ว
เมื่อกี้
หน่อย
แล้วประเด็นอะ
เมื่อกี้ก็เดินตามมา
แล้วประเด็นก็คือหยุดให้มันดมด้วยนะ
เออ
ใหญ่ยิงมันยิงมัน
นี่
ยิงมันยิงมัน
เฮ้ย
ไปเร็วเอาไอ้เลสเอามัน
เอออุ้ยตายแล้วตายเลยนี่มาเออมันตายแล้วตายเอ้ยนะนะเหลือคนเดียวนะนะ
อ่า
นะ
นะครับที่ว่า
อ้าวใช่เหรอตาย
ว่านะ
นะ
แล้วตายเลยเหรอ
เออเอ้าจบแล้วเหรอ
เอาเป็นเพราะว่าหัวหน้า
Let's go
มัน respawn ได้
ตายไง
ขอดมหน่อยแล้วก็โดนฆ่าต่อหน้า
ตอนแรกก็เชื่อใจไงไม่น่าให้ดมคอเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่เขาคิดมานานแล้วเขาได้ใช้แผนนี้ดีกว่าเขาจะเป็น
เฮ้ยคิวมาดมดิ
ไม่ได้จะดมมาตั้งหนาวกินไปเปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแป๊บนึงคิวนี่
เฮ้ย เออขอดมหน่อยทุกคนขอดมหน่อย
ได้กลิ่นมาคิวได้กลิ่นแป๊บนึงนั่นไงรู้ใช่ไหมครับว่า
อะไร
อะไรกินอะไร
ใครเป็น
ไอดีหายไปไหน
ไปกินแอบน้องไปกิน
กูแอบก็เฮียแล้วกูอยู่นี่ไอ้สัตว์
กินแอบน้องไอคิวเป็น
เออ ไม่ได้เป็น
เฮ้ย
เหี้ย
พี่นนท์มานี่ผมขอดมหน่อยขอดมหน่อย
น่ากลัว
พี่นนท์พี่นนท์ขอดมหน่อย
ขอดมหน่อยขอดมหน่อยขอดมหน่อย
เออขอดมหน่อยสักพักโดน
ดม
โอเคไม่ใช่เลสเอ้า
ดมแบบนี้ไม่น่าไว้ใจอ้าว
ไอ้เลส ตายคู่เลยเนี่ย
เจอใครอ่ะ
เฮ้ยผมได้ไฮไลท์แล้วอ่ะผมได้ไฮ
อ๋อ
มันพูดไม่ได้ใช่ไหมพูดไม่
ไลท์แล้วอ่ะ
เฮ้ย
ได้
พูดไม่ได้พูดไปกินยิงพี่ทำไมน้องโอ้พี่เพิ่ง
เป็น infected แล้ว
ฮะ
เกิดเอง
ปึ๊บ
โอเครู้แล้วใครขอดม
พี่เก็บหมดเอ้า ปึ๊บ
โอเครู้แล้วใครสอน
พี่เก็บหมดเอ้า เฮ้ยเอามัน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 
เอาตายได้ไง
อ๋อไม่นะ
แล้วพี่ฆ่าแล้วผมฆ่าได้แค่นั้นแหละ
โย
เย่จบแล้ว
เย
คิด้เอาไว้ว่าใช่
เย
ซอมบี้เป็นคนชนะเอา
ต้องใช่
้
เงี้ย
แน่
อยากโดนดม
ใครอยากโดนดมเข้าไปอยู่ด้วยกับเขาแล้วกัน
จะไปใจพี่นนท์สักตาหนึ่ง
อยากโดนดม
ไปเลสขอดมหน่อยเลสเลสโอ้ยตกใจ
ไม่ ดมไม่
เอ้ยเดมาอยู่กับพี่มาเดมาอยู่กับพี่มา
ไปกินอยู่ไหน
ๆเหี้ยน่ากลัวเลยวะ
เดมาอยู่กับพี่มา
ทุกอย่างมันน่ากลัวไปหมดเลย
เราต้อง
นานาเพื่อนรัก
ฆ่าซอมบี้ไว้เด
นานาเพื่อนรักตอน
โอ้ย
เลสเลสเลสไม่
นี้ผมอยู่กับนานา
ผมวัก
ได้เป็นใช่ไหมเพื่อนรัก
นะครับผม
ผมวัก
เห็นชื่อผมตายแล้วครับนานาเป็นจริง
ไม่ได้เนี่ยละ
เร็วเดเร็วเร็ว
นะครับผมโอเค
ยังไงวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงเข้ามาเล็งเข้ามา
ผมยิงขาวัวเก่งอยู่
เฮ้ยเล่งเฉยๆเล่งเฉยๆอ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นใช่เปล่านั่นน่ะ
กิน
ไม่จริงๆมันเล่งจริงๆเมื่อกี้
ไม่ยิงไม่ตาย
เอามาออก
เฮ้ย
คนปกติมันยิงไม่ตาย
แล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงไม่ใช่ไม่ใช่
ยิงสุ่มดิ
ไม่ใช่ เฮ้ยแตก
เร็วมาก
โอ้
มัน
ย
เฮ้ยทำไมชื่อมันแดงหมดเลยวะ
เลส เลส
ทุกคนชื่อแดงหมด
เอ้า
มัน
<laughs>
เล่นนานามันรอดเฮ้ยยิงมันยิงมันทุกคน
ไอ้ทำไมเราตายเพื่อนรัก
นี่ไง
เฮ้ยพี่เจอแล้ว
ใจ
เดี๋ยวฆ่าทุกคนโชว์หน่อยเดี๋ยวฆ่าทุกคนโชว์ดิ
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ใช่เดี๋ยว
ตาย
เฮ
เก็บเอง
โอ้โหยมาข้างหลังอ่ะ
้ย จะชนะให้ได้แล้วนานาอยู่กับพี่มา
เฮ้ย
อ่ะเอ้ย
ขอดมเหรอเอ้ยดมนานาไม่ได้
อันนี้ชนะอัน นี้ชนะจริงอันนี้ชนะจริงชนะจริง
นานาเป็นผู้หญิง นานาเป็นผู้หญิงครับห้ามดมครับ
ไม่ พี่นนท์ดมมานานไม่ได้นะผู้หญิงไม่แล้วพี่จะดมทุก
จะ
เรายัง
คนอื่นเหรอ
ขอดมหรือเปล่า
ไม่ได้บอกว่าดมอะไรเลยอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่นนท์เป็นปะเนี่ย
ไม่ผมรู้พี่จะดม
เออยิง
ยิงดี
มันยิงกันเองเค
กันเองวะ
เฮ้ย
ได้อ้าว
เฮ้ยไม่ยุ่งกู
เอง เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็น
อ้าว
ยิงกันดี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 
<laughs>
เนี่ย
โอเค
เอาเปล่า
อุ้ย
ให้พี่ยิงหน่อย
เฮ้ยอัลฟาตายแล้วทุกคน
นู่นเลสนู่น
เฮ้ยช่วยหน่อยดีช่วยหน่อยมันตายแล้วตายเลยอัลฟาตาย
เดี๋ยวเอาฟ้า
แค่นั้นเอง
เออ
เอาเลส
เฮ้ยฟ้ามาเลย
เอาเลยเหล่าลูกสมุน
เอามันเพื่อนเอาแล้วใครเป็นอ่ะ
เอายังไงวะ
เออโอ้ยผมยังจะตายอีกเนาะ
เมื่อกี้เอาฟ้าไปเนาะ เอาแล้วได้เอา โอ้โหเอาฟ้าโคตรอ่อนน่ะแพ้แล้ว มา
เฮ้ยอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกู
มาคิวมาอยู่ด้วย
ไม่ได้
อย่ามา
กันมา
เป็นไม่ได้เป็น
ยุ่งกู
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าว่ะ
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
อย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่ง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เป็นไม่ได้เป็นเนี่ย
อย่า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 
มี
กูอย่ามายุ่งกับกู
มีธนูเนี่ยใครเนี่ย
โอเค
แล้วแต่
หน้าคุ้นๆเหมือนจะเป็นอัลฟา
โอเค
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยมันเล็งแล้วมันตาย
อะไร
โอ้ยไม่ใช่เอาผ้านนท์อ่ะโดนฆ่า
ยิงแล้วไม่ตาย ยิงแล้วมันไม่ตาย
เอ้
โดนเตะ
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
น่าผมไม่รู้ตัว
เฮ้ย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 
เอ้ย
เฮ้ย
โอเคครับ
เฮ้ยหนีผีเลยหนีผีนานายิงมันนานายิงมันเลสเลส
อ้าว
พี่ทำไมพี่น่ากลัวจังวะ
เลส มันอยู่ไหน
พี่เป็นเปล่า
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยู่พี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใช่หรอ
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
ไม่เอา ผมไม่อยู่ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแต่เลยอยู่สองคน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้เป็น
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยตีเรียบร้อยรอบนี้ไม่ได้ดมใครจบแล้ว
มา ดมมา
เฮ้ยทุกคนขอดมหน่อยทุกคน
เฮ้ยนานาเออนานาพูดขอดมทีไรนานาเป็นตลอด
ไม่ ผมยังไม่ได้เป็นสักรอบเลยน่ะ
เออ
ลองไปขอดมดูอะ
แล้วพี่ไปอยู่กับใครมันก็ไป
กูก็ไม่ต่างกันอะ
เฮ้ย
เป็นทุกรอบอ่ะ
ขอดมหน่อย
ยังไม่รู้
อันนี้มันโรคอันนี้มันโรคจิตอ่ะเอ้าเฮ้ยเดวตาย
พี่ขอดมหน่อย
เฮ้ยใครอยู่กับเด
เฮ้ยรู้ไหมทุกคน
ข้างหลังพี่
วอ่ะคิวเหรอเฮ้ย
ตอนที่พูดว่าขอดมหน่อยอ่ะที่ว่า
เออ
พี่ตายแล้ว
เป็นอ่ะคือเราไม่รู้
อ๋อไม่ใช่เลสเลสไม่ใช่
ว่าตัวเองเป็น
พี่มาตายแล้วมันตายแล้วไอคิวเป็น
บิกิน
ไม่ใช่
มาอยู่ด้วยกันได้มันตามหมดแล้วมัน
ไม่ใช่
ไอคิว
ตามหมดแล้ว
ไม่ใช่
เป็น
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยเอาแล้วใครดูข้าน่ะ
เอาเอาเอาตีไม่ทันเนอะ
อะไรวะ เอ๊ะมันเกิด
เลสเลสเลส
เฮ้ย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 ผี
ช่วยด้วย
ผีมาผีมา
เฮ้ยจบแล้ว
เฮ้ยเลสเหลือ 2 คนเลส
ไม่กินเลยไม่ตายเหรอ
มาไล่ล่า
พี่เลสอยู่
มีเราด้วยพี่
เลสมานี่เลสมานี่เลสมานี่มาอยู่ตรงนี้
ไหน
อยู่ไหนเลย
ตกใจ
เอ้าเมื่อกี้ตีเลไปแล้วนะเลไม่ตายเหรอ
อยู่ไหน
ไม่ตายไม่ตาย
อยู่นี่
เลย
เราไม่ต้องสู้เลสเราไม่ต้องสู้เลสเราแอบ
เราฆ่าคิวก่อน ฆ่าคิวก่อน
ตามหาเร็วดมกินดมกินแล้ว
นมกิน
เป็นหมาแล้ว
เลไปล้างตูดไม่ใช่เหรอ
เลสไปอยู่ที่เดิมดิไปอยู่ที่เดิมเดี๋ยวตายหมด
อยู่ไหน
เอาไว้
เฮ้ยเลสมันมาแล้วเลส
เอ้ยทุกคนอยู่ตรงปลากัวอยู่ตรงปลากัวอยู่ตรงปลากัว
มาโกอยู่ไหน
ฝ่ายกลัวมันอยู่ไหนอะ
ว้าเลส
เรียบร้อย
เดี๋ยวพี่นนท์เฮ้ยเลส
พี่เรสอยู่ไหน
เลน่าจะอยู่ตรงกลางเลสอยู่
นี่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 
เฮ้ยเลสมาขอฆ่า
ตรงกลาง
ที่กระโดดที่กระโดดที่จำมาที่จำมาที่จำที่จำที่จำ
หน่อยดิ
เลสขอดมหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนเอ้าหาย
เลสขอดมตรงกระโดดตรงกระโดด เลสขอดมหน่อยเลสขอดมหน่อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอ้ยขอดมหน่อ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 ยขอ
ขอดมหน่อยดีขอดมหน่อย
ต้องดม
ดมหน่อย
ดมเข้าไป
นะขอดมเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้
ต้องดมต้องดม
เอางี้คิวเป็นมันเป็นแล้ว
ใช่หรอ
ขอดมหน่อยขอดมหน่อยอยากดมอ่ะ
ทุกคนฟังไว้อย่าไปอยู่ใกล้คิวมันเป็นแล้วมันเป็นแล้วไม่มันเป็น
เออพี่คิวเป็นบ่อยสุดแล้ว
เฮ้ย
แล้วรอแน่นอน
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะเอ้ย
พี่ขอดมหน่อยพี่ขอดมหน่อยเฮ้ยเราต้องมาตรวจสอบความบริสุทธิ์เร็ว
ไม่ใช่บิกินว่ะไม่ใช่บิกินเว้ย
รู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ใช่บิกินอ่ะ
ยิงเช็คแล้วเฮ้ยแหน่แม่ไม่ใช่พวกเราเว้ยไม่ใช่พวกเรา
ตามนั้นฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครอะ
เอ้าไม่เห็นจริงเหรอ
ใครอ่ะ
คิวเป็นเอาคิวมันเป็น
เออคิวเป็นคิวเป็นคิวเป็น
เขาจะมาทายถูกด้วยเหรอ ลุมฆ่ามันลุมฆ่ามัน
เฮ้ย
ฆ่าใครฆ่าคิวฆ่าพี่คิวเหรอ
แล้วฆ่าผีอะฆ่าผีอะ
ตามมึงนั่นแหละ
ก็กูอยู่ดีด้วยว่ะ
ไล่ไล่ไล่ ยิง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  ทำไม
ลีดวิ่งมานี่
เล ส
มีหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อไม่นะ
โอ้ยอะไรอะอะไรอะอ๋อเดลเป็นเบต้าเหรอเอ้ยอัลฟาไม่ใช่เบต้า
กระโดดหลบ กระโดดหลบ
เดลเดลเป็นเอา
โยโย่
เอ้า
เอาตายเลย
โอ้ อะไรวะ
ก็นะครับคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้พวกเรา
7 คนเฮ้ย 7คน
5 กี่คนวะ
7 คนหน้า7คนหน้า
7 คนนะครับทุกคนโอเคช่องทุกคนจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับผมลองไปค้นหาดูนะตรงใต้คลิปอะ
ไม่แปะตามหัวแบบตาม
ลองแปะดูลองไปหาดูนะครับใต้คลิปอะเขี่ยดูเอาเดี๋ยวก็เจอ
โอ้โห
แย่ แย่
โอเคครับ
เขี่ยเขี่ย
เหี้ย
แย่
ไม่เกี่ยววะ
เขี่ยเขี่ย
โอเคครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะโอเคบ๊ายบายข้างหน้าอยากทำอะไรคอมเมนต์มาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบายบายบุยบายบีบายบาย
บายบูบบี้
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายบุยบุย
บับบี้ บี้
บาย